คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ มาชมตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวเลขที่ว่านี่นะครับ ก็รู้สึกว่าเข้า ทุกงวดนะครับอ่าสองสามงวดที่แอดมินได้ตามมานี่นะครับ ก็เลยให้น้องนนทิยานะครับ ไปตามตัวเลขของน้องกะทิ มาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพราะว่าคือจังเด็กน้อยมีเส้นตาน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปรับชมนำกันนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ
ตัวใดก็ไปสอบถามนำกัน ในคลิปนี้สิมีเลขสองอย่างนะคะเด้อเลขน้องมะปรางกับเลขน้องกะทิ น้องกะทินี่เอ่อเขาบ่ให้สัมภาษณ์นะคะ เพราะว่ายายเขาบ่บ่ให้ออกกล้อง แต่ว่าต้องไปสอบถาม เลขน้องกะทินี่ชอบออกออกด้วยเหตุผลว่าหมอนัด หมอนัดน้องกะทิไปฉีดวัคซีนมื้อใดคือสิออกตามวันที่หมอนัดตลอดเลยนะคะแล้วแม่เขาก็ได้โชคได้ลาภ เอ่อตามญาติเพิ่นครอบครัวเพิ่นจะถือเลขตลอดนะคะถือนำหมอนัด ให้ไปฉีดวัคซีนมื้อใดก็จะออกตามวันที่ที่หมอนัดก็สิให้ไปสัมภาษณ์เอ่ออาเดือนพร้อมๆกันนะคะผ่านว่าน้องกะทินี่กับน้องมะปรางเป็นเพื่อนกัน รุ่นรุ่นเดียวกันรุ่นเล่าข้าวเดียวกัน เวลาฉีดวัคซีนก็ฉีดมื้อเดียวกัน หมอนัดพร้อมกันนะคะ เขาก็สิไปถามเลยว่าเขานัดฉีดวัคซีนมื้อใดของน้องมะปรางกับน้องกะทินะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปฟังนำกันเลยค่ะ ยายอั่นหอมยายจอมไหม
อืม
ก็ได้ไปฉีดพร้อมกันบ่
ไป
แม่มันสิถือเลขประจำเด้อค่ะเด้ออันนี้สิสิเป็นความเชื่อของคนสิเชื่อบ่เชื่อนั่นแอดมินก็เว้าปันฟังเนาะ ถือเลขนี่บ่ได้ถือนำอีหยังเด้อค่ะถือย้อนว่า หมอนัดให้ไปฉีดวัคซีนแหมอา
อืม
ฉีดวัคซีนให้หมอนัดให้ไปฉีดมื้อใดก็คือซื้อตามวันที่หมอนัดบัดงวดนี้นัดวันที่สิบเก้าบ่อา
ไปฉีดมาพร้อมกันนี่วันที่สิบเก้าบ่หัน
นั่นมันสิบ่ออกเก้าหนึ่งติซั่นน่ะ
จักแล้ว
กายมาฟังคือตัวแตก
เพราะว่า
เก่าที่พระบางหันเก่าบางหันที่ผ่านมาบางหัน
ถ้าถ้าบ่เชื่อถ้าไปเบิ่งได้แหม่มันทุ่มเลยได้เลขตัวนี้
อืม
เพราะว่าตอนนั้นหมอนัดให้ไปฉีดวันที่ยี่สิบเก้าแม่นบ่แกก็ซื้อสองเก้าแม่มันออกสองเก้าล่าง
อืม
ไปถามแกอยู่แกบ่อยากให้สัมภาษณ์แหมแกว่าแกถือ
อืม
เล่นเล่น
เลขส่วนมากถือเลขนำว่าอันหมอนัด
อืม สื่อลองเบิงสื่อลองเบิง
หมอนัด เออซื้อลองเบิ่งหมอนัดให้ฉีดวัคซีนมื้อใด
มา
ก็สิออกตามตามหมอนัดว่าซั่น
อีหล่าหานอนแล้ว
เอออีหลาอยากมาแล้ว
บัดนี้ที่มาถามนี่เพิ่นบ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยบอกเฮาก็เลยมาถามอาว่าได้ฉีดวัคซีนมื้อเดียวกันกับน้องกะทิบ่
มือเดียวกันเลย มือเดียวกัน ได้ฉีดมือเดียวกัน
อ๋อมื้อเดียวกันวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่เสร็จโจรเลยบัดนี้
เออ เทิงหลานยายหอมเทิงหลานยายจอมเทิงเพิ่นนี่
<laughs> บ่ค่ะ
เทิงกะทิเทิงบักเขตบักแดนบัก
อ๋อละอันรุ่นเดียวกันแม่นบ่
คนละรุ่นที่ว่ามันนัดนำกันไหม มันสองเดือนจังคลอดเทื่อนึงนะ
ค่ะ แต่ว่าคันคัน
เขาเขาก็เลยนัดใส่กันนะ
คันไปถามเพิ่นเพิ่นสิบ่บอกไหมค่ะ
นี่ยายจอมมาบอก
อืม
เอ้ยแพงไปหยัง
เพิ่นเพิ่นสิบ่บอกก็เลยต้องมาก็ต้องมาถามอาอาสิเป็นคนแบบว่าใจกว้างบ่แพงน่ะแหม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เพราะว่าหลานรุ่นเดียวกันไปฉีดไปฉีดวัคซีน
โอ้ยบ่แม่นเงินเฮาซื้อเอาไผเอามันหมันไผหมันมัน
อืม แต่ว่านี่ไปฉีดวัคซีนวันที่สิบเก้า
เออ
เพิ่นว่าหลานเพิ่นน่ะถูกเลขทุกงวด แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อนำหยังหมอนัดวันอีหยังนัดเกี่ยวกับเขาน่ะนัดไปฉีดวัคซีนนัดนั้นนัดนี้ตามวันที่นัดออกเป๊ะๆเลยแม่นอีหลีว่าซั่นแต่ว่างวดนี้นัดวันที่สิบเก้าแม่นบ่ค่ะ
อืม อืม อืม
นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็สิถามอ่าเรื่องน้องมะปรางจับเลขนะคะ
อันนี้ไปฉีดมาแล้วนี่วันที่สิบเก้าที่เลขออกแล้วมันที่สิบเก้ามัน
ในคลิปนี้สิมีเลขสองคู่เด้อค่ะเด้ออ๋อสิวันที่สิบเก้า
อืม บัดนี้เดือนใดบัวบ่ได้ถามแม่มัน อีกสองเดือนจังเทื่อนึงเนาะ
แต่มันสิออกตามนั่นเลย แต่ว่าตอนไปคลอดน่ะเพิ่นว่าออกตามเบอร์ห้อง
อืม
ที่ว่าคันหมอนัดไปฉีดวัคซีนนัดมื้อใดก็ออกตามมื้อนัดเลย แสดงว่าเขาเจ้าซื้อหลายแล้วนั่นพี่น้องเอ้ยป่านนี้ แต่ว่าไปถามเพิ่นบ่บอกเราต้องมาถามคู่กรณีที่ไปฉีดยานำกันนะคะ
บักเขต
นะคะ
บักแดน
จับอยู่เรือนนั่นเอาพันกระดาษบ่อะ
เขาก็พันกระดาษให้ลูกเขาจับนั่นล่ะ
อันพันพันกระดาษให้ลูกเขาจับ มันก็จับออกมาทีละอันคือจั่งใดงวดที่แล้ว
มันก็ว่าลูกมันอยู่กำมาเทีเดียว
กำมาทีเดียวเป็นเลขตัวใดคะงวดที่แล้ว
สองสาม
สองสาม
อืมบัดนี้เลขสามตัวก็กำมาเทีเดียวพอมันว่า
กำมาตัวใดงวดที่แล้วสาม
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์เลขบ่ออกเจ็ดห้าศูนย์โอ้ยแต่เสียดายเนาะ
เออ อันมื้อนั้นเขาให้มันกำมันก็กำมาเทีเดียว
ค่ะ
ที่ว่าเขาบอกคือแม่ฟังอยู่แม่มาแต่วัดเห็นแต่มันกระดาษขาวเต็มเฮียนอยู่เลยบ่หัวซ่าเขา
บ่บ่ซื้อจ้อยบ่ผู้ผู้อานี่บ่ได้ซื้อเลย
บ่ บ่
นี่แต่เสียดายเนาะทั้งข้างบนผิดตัวเดียว
ว่าอยากจูเฮ็ดเล่นคือเฮ็ดอีหลีเนาะซั่นดอกแม่ว่า
เจ้าเบิ่งเจ็ดเก้าศูนย์บัดออกเจ็ดห้าศูนย์เนาะแต่ว่าข้างล่างจับปึ๊บทีเดียวเลยเป็นเป็น
เออ เออมันกำแต่ละเที่ยนี่กำเที่ยเดียวเบิดบ่ให้กำดู
กำทีเดียวเป็นสองสาม
เออ
ป๊าดเป็นตาเสียดายให้เนาะอันอันนั้นหลานน้อยนี่อายุได้เท่าใดล่ะค่ะ
ได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนพอดีเลยบ่
เออมื้อนี้ล่ะมัน
ป๊าดนี่แหมค่ะน้องน้องมะปรางนะคะน้องมะปรางอายุได้เจ็ดเจ็ดเดือนนะคะบ่ทันถึงขวบ เขาจับเลขให้งวดที่ผ่านมานี่สามตัวจับให้ เจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็สองตัวจับปุ๊บที่เดียวคือสองสามนะคะ ก็ออกสองสามล่างนะคะ
มื้อวันพระว่างหั้นล่ะเขาให้มันจับมันกำเที่ยเดียวเด้
งวดนี้จับแล้วบ่อา
สองหก จับวันพระว่างหั้น
วันพระที่ผ่านมาเนี่ยบ่ค่ะ
อืม
จับให้ตัวใดเกาะ
สองหก
สองหกอันหัวบังหัวบัง
อืม กำเที่ยเดียวเลย
กำทีเดียววันนี้เลขสามตัวเขาจับให้นำบ่
บ่เขาบ่ให้จับยายเรียนว่าเอาเที่ยเดียว
อืมเพิ่นว่าเอาเอาสองตัวแขนแขน
เออสองตัวก็พอเที่ยเดียว
อ๋อสองตัวจับให้สองหก
เออ
แต่ว่าเลขสามตัวงวดนี้บ่ให้จับ
บ่
สองตัวกัน
เอาเที่ยเดียวก็พอบ่ต้องเอาดู๋ เขาว่าจั่ง
อืมนะคะน้องมะปรางเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภนะคะ นี่เป็นงวดที่สองนะคะเด้อที่เพิ่นจับให้งวดแรกจับให้เจ็ดเก้าศูนย์กับสองสามเลขก็ออกสองสามล่างนะคะ แต่ว่างวดนี้ให้แค่สองตัวเด้อค่ะเด้อจับที่เดียวออกมากระดาษสองอันเลยมันว่า
เอามาเที่ยเดียวเลยสองอัน
กลับมาสองอันเทียเดียวเลยได้
เอื้อยเอื้อยมันก็เรียงเบิ่งว่าสองหก
อืมเป็นสองหกนะคะ
<chuckles>
นะคะ เขานั่งอยู่นะคะ <laughs> อู้หูไปอยู่น้ำไผก็อยู่นะคะก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวเลขโชคลาภบ่เนาะเพราะว่าก็เว้าปันกันฟัง
อืม
ออกบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้
บ่มีผู้รู้จักดอก <chuckles>
คันออกมาก็จั่งมาซอยค่านมหลานเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้ช่วงโควิดก็แม่เขาก็บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ ตกงาน หาเงินซื้อนมให้หลานนะคะ
เออ
ค่ะเขาว่าอื้อพุ่นนะ <laughs> งวดนี้เป็นงวดที่สองเขาก็จับให้แค่สองตัวนะคะ เป็นเลขหกสองสองหกเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภเป็นบ่เป็นก็บ่มีผู้ใดรู้เป็นล่างหรือเป็นบนก็บ่มีผู้ใดบอกได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญน่ะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะเด้ออาจจะเป็นหกสองสองหกหรือสองเก้าเก้าสองในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่นี่นะคะนะคะเดี๋ยวแอดมินสิเขียนใส่กระดาษโซ่ให้เบิ่งบางคนเพิ่นก็เพิ่นก็อยากให้ขึ้นตัวเลขนะคะ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่ง
เอื้อยมันเอาพือใส่อยู่เขาพือออกอยู่ที่แรกน่ะ
อ๋อพื้อออกอยู่แม่นบ่ค่ะ
เออแล้วมื้อพู้นยามมื้อแลงพู้นล่ะ
อ๋อจับจับแล้วพื้อออกมาเบิ่ง
เออ
แล้วก็ได้ถ่ายไว้อยู่แม่นบ่
บ่บ่ถ่ายเขาเขาเฮ็ดซื่อซื่อ
บ่ถ่าย นะคะเฮ็ดแต่มื้อวันศีลพู้นน่ะเนาะ
ไว้วันพระบ่หั้นพระใหญ่บ่หั้น
อ๋อวันพระวันพระวันศีลใหญ่มื้อที่ผ่านมาแต่เก่านั่นเด็กน้อยเขาเจ้าว่าคันเคยให้โชคให้ลาภนี่สิให้ติดต่อกันสามงวดเด้อ
อืม
ตามที่ตามเคยฟังข่าวมาแต่ว่านี่เขาเพิ่งให้งวดแรกเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สองก็คอยติดตามเบิ่งว่าจะใช่หรือบ่ใช่จะออกหรือบ่ออกก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินสิเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งนะคะ
อืม
ถ้าเลขน้องมะปางเนี่ยนี่น้องมะปางนะคะเดี๋ยวแอดมินสิซูมให้เห็นตัวเลขใกล้ๆแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้ มินก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้มีเลขน้องมะปางที่จับเลขให้ กับเลขน้องกะทิที่เลขมันชอบออกตามหมอนัดน้องกะทิไปฉีดวัคซีนนะคะ งวดนี้น้องมะปางจับเลขให้ก็จะมีหกสองสองหกเนี่ยนะคะ ที่แอดมินเขียนไว้ แล้วก็เลขน้องกะทิที่หมอนัดไปฉีดวัคซีนที่หมอนัดย่ามใดก็ชอบออกตามวันที่หมอนัดนะคะ งวดนี้หมอนัดวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่นะคะ ก็มีเลขอยู่สองคู่นี่แหละค่ะ คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือสองหกหกสองอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นี่นะคะ แอดมินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ